ตอนที่ ยี่สิบห้า ท่านรู้สึกอะไรกับข้า หลินชิงเวยมองตาเขาอยู่อึดใจหนึ่งแล้วกล่าวยิ้มยิ้มว่า ดูเหมือนท่านจะผิดหวังเล็กน้อย ที่เวลานั้นเพียงแต่ส่งข้าเข้าตำหนักเย็นทว่ามิได้สังหารข้า เซียวเยี่ยนยกขายาวเรียวของตนค่อยๆเดินเข้าไปใกล้นางทีละก้าวเมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้งนั้นเขาได้ยืนอยู่ใต้ชายคาเรือนเดียวกับนาง ความรู้สึกกดข่มบีบคั้นที่ส่งผ่านมาจากเขานั้นชัดเจนยิ่งนัก หลินชิงเวยก้าวถอยหลังไปเองอย่างมิรู้เนื้อรู้ตัว กระทั่งแผ่นหลังชนกับกำแพงเงาร่างอันสูงใหญ่ของเขาบดบังนางทั้งร่าง ทำให้พวกเขาอยู่ใกล้ชิดกันยิ่งยวด น้ำเสียงที่เอ่ยในลำคอของเซียวเยี่ยนแฝงไว้ด้วยความหมายอื่น เวลานี้แม้เปิ่นหวังจะเสียใจแต่ก็ยังไม่สาย ทั้งๆที่เป็นคำพูดข่มขู่ที่เต็มไปด้วยอำนาจ ทว่าหลินชิงเวยฟังแล้วกลับรู้สึกจั๊กจี้หูอย่างยิ่ง นางดูเหมือนจะมัวแต่ชื่นชมน้ำเสียงของชายหนุ่ม เหมือนกำลังฟังเสียงเสนาะจากสายธนูอย่างไรอย่างนั้น หลินชิงเวยมองเขาอย่างละเอียดแม้จะมีหน้าตาคมสันทว่าท่าทีกลับเย็นชาดูไปแล้วอายุไม่น่าจะเกินยี่สิบกว่าปี ต่อให้ท่าทางของเขาดุดันกว่านี้ก็ไม่อาจทำให้นางตกใจได้ ข้าไม่ได้เป็นคนที่ถูกทำให้ตกใจจนโตเสียด้วย แต่หลินชิงเวยยิ่งมองดูเขายิ่งบังเกิดความพึงพอใจ รอยยิ้มของหลินชิงเวยสว่างไสวเจิดจ้าและไร้เดียงสา แต่ที่จริงแล้วมีความคิดร้ายกาจอยู่เต็มท้อง นางกล่าวว่า ข้ารู้ข้าย่อมรู้ดีว่าท่านอ๋องมีอำนาจสูงสุดในการที่จะตัดสินใจสังหารข้า ไม่แน่ว่าวันใดที่ท่านอ๋องเกิดอารมณ์พลุ่งพล่านขึ้นมา ศีรษะของข้าคงต้องโยกย้ายไปที่อื่น แต่หากต้องการสังหารข้าเหตุใดต้องให้ท่านอ๋องลงมือด้วยตนเองด้วยเล่า แล้วเหตุใดต้องให้ท่านอ๋องมาที่นี่ด้วยตนเองอีกครั้ง นางยกมือขึ้นหมายจะวางลงเบาๆบนอาภรณ์ของเซียวเยี่ยนทว่ากลับถูกเซียวเยี่ยนรั้งมือของนางเอาไว้ มือของนางอ่อนนุ่มราวกับไร้กระดูก ผิวนั้นทั้งละเอียดและลื่นมือฝ่ามือของเซียวเยี่ยนทั้งหนาและอบอุ่น กลางฝ่ามือของเขามีไตแข็งๆชั้นหนึ่งทำให้เห็นว่าเขาเป็นคนฝึกยุทธที่ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปโดยง่าย เซียวเยี่ยนออกแรงราวกับต้องการบีบกระดูกนิ้วของหลินชิงเวยให้แหลกละเอียด ช่างเป็นชายหนุ่มที่ไม่รู้จักรักหยกถนอมบุปผาแม้แต่น้อย ดูสายตาเช่นนั้นของเขาไม่เพียงแต่มือนางเท่านั้นเขาแทบจะทนไม่ได้ที่จะบีบนางทั้งร่างให้กลายเป็นท่อนๆ ความเจ็บปวดส่งผ่านมือของหลินชิงเวย กลับทำให้รอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้านั้นยิ่งกระจ่างขึ้นราวกับท้าทาย เรือนร่างในวัยดรุณีน้อยของนางงดงามยิ่งยวด กลิ่นกายของนางนั้นทำให้ผู้คนหวั่นไหว ไม่ใช่กลิ่นที่เกิดจากผงชาที่หญิงสาวในวังใช้กัน แต่เป็นกลิ่นหอมบางๆที่ปะปนมากับกลิ่นสมุนไพรเสื้อผ้าอาภรณ์เนื้อหยาบและกระโปรงผ้าฝ้ายที่อยู่บนร่างกายของนางกลับมิอาจบดบังผิวพรรณอันผุดผ่องของนางเอาไว้ได้ หลินชิงเวยบิดมือของตน ท่านอ๋องทำให้ข้าเจ็บแล้ว เซียวเยี่ยนไม่ได้ตอบคำนางนางจึงค่อยๆช้อนตาขึ้นมองพบว่าเซียวเยี่ยนกำลังหลุบตาลงต่ำหยุดอยู่บนเรือนร่างของตนบริเวณที่สาบเสื้อทบกันที่ปรากฏให้เห็นกระดูกไหปลาร้าเพียงครึ่งครึ่งจอนผมของนางที่รับไปตามลำคอทำให้ช่วงลำคอของนางยิ่งดูระหงและงดงามกระจ่างตาขึ้นไปอีก แม้ว่าสายตานั้นจะมีเพียงชั่วระยะเวลาสั้นแต่หาได้รอดพ้นไปจากสายตาของหลินชิงเวยนางหัวเราะอย่างเอาเป็นเอาตายท่านอ๋องมองลำคอของข้าดวงตานั้นเบิกกว้างด้วยกำลังถูกปลุกให้ตื่นตัวขึ้นหรือไร คำพูดเช่นนี้เมื่อออกมาจากปากของสตรีนางหนึ่งช่างเป็นคำพูดไร้ยางอายที่สมควรตายยิ่งนัก นาทีนั้นสายตาของเซียวเยี่ยนราวกับเดือดดาลถึงที่สุดเขากล่าวว่าขอเพียงเป็นสตรีที่ต้องการจะยืนหยัดในตำหนักในย่อมต้องเรียนรู้ที่จะเป็นสตรีผู้อยู่ในคุณธรรมมิใช่เป็นเช่นหญิงไร้ยางอายอย่างเจ้าคำพูดและการกระทำไร้ขอบเขต หลินชิงเวยก้มหน้าลงมองมือของเซียวเยี่ยนที่กุมมือของนางเอาไว้แล้วกล่าวเสียงต่ำว่าท่านดูสิท่านจับมือของข้าจนมิอาจหักใจปล่อยได้ยังบอกว่าไม่รู้สึกอะไรกับข้าอีก สายตาของเซียวเยี่ยนเต็มไปด้วยความรังเกียจและขยะแขยงเขารีบปล่อยมือของนางทันควันนางจึงกล่าวขึ้นอีกว่าก่อนอื่นข้าไม่ได้เต็มใจที่จะเข้าวังมาได้ยินว่าข้าถูกบิดารังเกียจถูกน้องสาวผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องวางแผนจึงถูกจับใส่เกี้ยวเข้าวังมาแต่งงานแทนฮ่องเต้เพิ่งจะอายุสิบสามปีอายุน้อยกว่าข้าสามปีเขายืนก็ยังยืนขึ้นมาไม่ได้อย่าว่าแต่จะทำอันใดเลยที่เข้าวังมาล้วนเป็นสาวน้อยที่อยู่ในวัยงดงามที่สุดไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่ยินดีที่จะเข้ามาอยู่ในวังหลวงแห่งนี้กระมัง ตอนที่ยี่สิบหกไร้ศีลธรรมดังนั้นเจ้าจึงคบชู้สู่ชายเขาไม่รู้ว่าสตรีที่ยืนอยู่เบื้องหน้าตนในยามนี้เป็นคนอย่างไรนางเอ่ยถึงความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยสีหน้าท่าทางไม่ยี่หระรอยยิ้มของนางนั้นงดงามจนมิอาจหาจุดบอดเพื่อโจมตีได้เขาจึงงอดรนทนไม่ได้ที่จะเอ่ยคำพูดไม่น่าฟังออกมาด้วยต้องการที่จะทำลายรอยยิ้มอันได้ใจของนางทำลายความเคารพต่อตนเองของนางลงเขาปรารถนาจะดูว่าเมื่อนางถูกทำลายความมั่นใจและถูกดูหมิ่นดูแคลนจบแทบจะกระอักจนตายนั้นจะมีท่าทีอย่างไร ทว่าน่าเสียดายที่เขาคงต้องผิดหวังหลินเชิงเวยพูดต่อจากเขาว่าถูกต้องชายชู้คนนั้นของข้าไร้ซึ่งความรับผิดชอบเรื่องพันนี้ตบมือข้างเดียวย่อมไม่อาจดังได้ ชายชู้กลับดียิ่งนักกินความหวานจากอ้อยจนเหลือแต่ซากแล้วก็หลบหนีไปทำให้สตรีเช่นข้าต้องถูกประณามด่าทอทั้งยังถูกส่งเข้ามาในตำหนักเย็นคิดดูแล้วยังรู้สึกน่าเวทนายิ่งนักนางยิ้มจนตาหรี่ลงขณะมองเซียวเยี่ยนดวงตาทั้งคู่ของเขาเรียวยาวช่างถือกำเนิดมาพร้อมกับรูปโฉมงดงามยิ่งนักดวงตาคู่นั้นราวกับบ่อน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายลำดับต่อมาท่านบอกว่าข้าเสื่อมเสียชื่อเสียงใครบ้างไม่รู้ว่าข้ามีชายชู้เวลานี้เพิ่งจะมาทำตัวราวกับเป็นดอกบัวขาวเช่นสตรีผู้มีคุณธรรมท่านคิดว่าเหมาะสมแล้วหรือไม่ ดังนั้นเหตุใดข้าจึงไม่อาจทำตัวตามใจตนได้ต่อให้ข้าไร้ขอบเขตยิ่งกว่านี้ท่านอ๋องมิใช่รีบตามมาถึงที่นี่หรอกหรือไร เซียวเยี่ยนหายใจเข้าลึกๆครั้งหนึ่งเอาเถิดเขาไม่อยากจะต่อปากต่อคำกับนาง หากเป็นเช่นนี้ต่อไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เขาจึงกล่าวว่า ในเมื่อเจ้าเองรู้ตัวดีว่าไร้ศีลธรรม เหตุไฉนจึงไม่อยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตน นี่เจ้ากลับกำเริบสิบอสารขวัญกล้าเทียมฟ้า กล้าวางยาพิษฮ่องเต้ หลินชิงเวยกระพริบตาปริบๆไร้ศีลธรรม นี่แม้พี่สาวจะไม่ได้เป็นคนดีเท่าเหลยเฟิงที่พบหญิงชราแล้วต้องเข้าไปประคองนางข้ามถนน แต่อย่างน้อยก็ไม่ถึงกับไปผลักหญิงชราเพื่อซ้ำเติม ท่านกล้าสงสัยศีลธรรมในตัวพี่สาวเช่นนั้นหรือ หลินชิงเวยตวัดสายตามองเซียวเยี่ยนขึ้นขึ้นลงลงอย่างประเมินในที สายตานั้นเปี่ยมไปด้วยความดูถูกดูแคลน ส่งผลให้หน้าอกของเซียวเยี่ยนกระเพื่อมขึ้นลงด้วยหายใจหอบแรงจากโทสะถูกต้องนั่นคือสายตาดูถูกดูแคลนอยู่มาจนถึงบัดนี้ยังมิมีผู้ใดกล้าดูถูกดูแคลนเขาเยี่ยงนี้ นางกล่าว เอาเถิดศีลธรรมของข้าไม่จำเป็นต้องให้ท่านอ๋องมาออกความเห็น อีกทั้งเรื่องที่ฮ่องเต้ทรงต้องพิษ ท่านอ๋องบอกว่าข้าวางยาฮ่องเต้ สวรรค์ข้าถูกกักขังอยู่ในตำหนักเย็นทั้งวัน แม้กระทั่งหน้าตาของฮ่องเต้เป็นอย่างไรข้าก็ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ท่านบอกว่าข้าวางยาฮ่องเต้ เซียวเยี่ยนรู้ว่านางเจตนาจะทำให้เรื่องราวบานปลายใหญ่โต เซียวเยี่ยนกล่าว วันนั้นเปิ่นหวางมาที่นี่หลังจากกลับไปพบฮ่องเต้ฮ่องเต้ก็ล้มป่วยไม่ดีขึ้นอีกเลย เจ้ายังกล้าพูดว่าไม่ใช่เจ้า หลินชิงเวยพูดยิ้มยิ้ม เซ่อเจิ้งอ๋องของข้าคนที่ท่านข้องแวะด้วยมีเพียงข้าคนเดียวหรือไร ภายในวังหลวงมีคนมากมายเช่นนี้ ขุนนางมากมายในราชสำนักเหตุใดท่านไม่ไปถามพวกเขาเล่า หรือเหตุใดท่านจึงไม่สงสัยตัวท่านเองบ้าง เป็นท่านที่ไปพบฮ่องเต้ฮ่องเต้จึงประชวรในเมื่อจินตนาการของท่านออกจะบรรเจิดเยี่ยงนี้ เหตุใดไม่คิดว่าเป็นตัวเองหรือไม่ที่เป็นผู้วางยาฮ่องเต้ เซ่อเจิ้งอ๋องวางยาพิษฮ่องเต้ดูน่าเชื่อถือกว่าข้าซึ่งเป็นนางสนมที่ถูกทอดทิ้งวางยาพิษฮ่องเต้เป็นไหนๆ สีหน้าของเซียวเยี่ยนเต็มไปด้วยโทสะ เขาถูกคำพูดของหลินชิงเวยทำให้เดือดดาลเขาผลักหลินชิงเวยจนแนบชิดติดไปกับกำแพงแล้วกล่าวว่า หากเจ้ายังพูดจาเหลวไหลอย่าคิดว่าเปิ่นหวางไม่กล้าทำอะไรเจ้า เขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวด้วยความรังเกียจว่า วันนั้นเจ้าแตะต้องไหล่ของเปิ่นหวาง เจ้ายังกล้าพูดว่าเจ้าไม่ได้ทำ รอยยิ้มบนใบหน้าของหลินชิงเวยเจิดจ้าขึ้นอีกเท่าตัว ข้าแตะต้องไหล่ของท่านอ๋องเป็นเพราะข้าชมชอบท่านอ๋องที่มีรูปร่างสูงใหญ่ เช่นนี้ก็ไม่ได้หรือไร ฮ่องเต้ปวดท้องก่อนในขั้นแรกจากนั้นมีอาการตัวร้อนไม่ลด ต่อมาเซียวเยี่ยนราวกับต้องการจะพูดอะไรอีก ทว่าข่มกลั้นเอาไว้ หลินชิงเวยกลับเอ่ยขึ้นว่า อย่างไรเล่าท่านอ๋องรู้ว่านั่นเกิดอะไรขึ้นหรือไร หรือท่านอ๋องเคยมีประสบการณ์ด้วยตนเองมาก่อน